โอเค ขอสวัสดีทหาร Super Earth ทุกท่านด้วย คลิปนี้เนี่ยจะมาดูไอ้เจ้า Stratagems กันว่ามันมีอันไหนน่าใช้ แล้วก็อันไหนที่มันดี อันไหนที่ผมคิดว่ามันไม่ดี อันไหนที่แม่งแบบโดน nerf จนแบบไม่ได้เป็น meta ไปแล้ว ก็มีคำตอบในคลิปนี้ ซึ่งผมจะบอกก่อนนะว่าผมอัปเกรดไปเยอะแล้วเนี่ย เหลือแค่อย่างเดียวที่ผมยังไม่อัปเกรดเลยก็คือไอ้พวกกระเป๋าเพราะอะไรอย่างงี้ เพราะว่าผมเห็นว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เริ่มกันที่อันแรกกันเลยนั่นก็คือ Machine Gun มันก็น่าจะปลดล็อกตั้งแต่เวล1เลยนี่แหละ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่แย่เลยนะ เอาจริง ถ้าเล่นในระดับความยาก 5 ลงไปเนี่ย มันก็เอาไว้ใช้ยิงพวกฝูงแมลงอะไรเงี้ยตามที่เห็นในคลิปวิดีโอที่มันโชว์ให้ดูเลย พวกตัวใหญ่มาอะไรอย่างงี้เริ่มสู้ไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่ามันยิงเข้าไอ้พวกเกราะพวกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ก็โดยรวมเอาไว้เล่นแบบสาย support แล้วก็เอาไว้เล่นแบบตอนที่เรายืนอยู่หลังเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะว่าตอน reload เนี่ยไม่ต้องอยู่กับที่ ต่อมาอันนี้มันจะเป็น sniper กระบอกเดียวในเกมณตอนนี้นะที่มันแบบดูเหมือนเป็น sniper จริงๆ โอเคมันพอจะเจาะเกราะแบบระดับกลางระดับสูงได้นิดนึง ถ้ายิงไอ้พวก Hog เนี่ยแบบสามารถยิงแขนได้ ถึงมันจะไม่ตายก็จริง แต่มันก็เป็นง่อย มันดีขนาดนั้นไหมผมว่าไม่ค่อยนะ เพราะว่ามันก็จะกินสล็อตไอ้ปืนอันที่ 3 ของเราไปด้วยแบบถ้าเทียบกันผมคิดว่าไปเอาปืนกระบอกอื่นดีกว่า แล้วก็คลิป gameplay ที่ไอเกมมันโชว์ให้เราดูเนี่ย เอาตรงไม่มีใครเอากระสุนปืนนี้ไปยิงไอ้พวกตัวโง่ๆตัวลูกกระจอกอะไรแบบนี้นะ ต่อมาอารมณ์เหมือน machine gun ตอนกระบอกแรกที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นี้ แต่ว่าอันนี้มันสามารถเดินไปด้วย reload ไปด้วยได้ทำให้เราสามารถ reposition ใหม่หรือว่าแบบหาจุดยืนใหม่ได้ แล้วก็แบบเนี่ยเราเดินถอยหลังหนีแมลงตามที่คลิปมันโชว์อะไรเงี้ยโคตรดีเลย แต่มันก็แลกมาด้วย damage ที่น้อยลงประมาณนิดนึงใช้ได้ดีเลยในระดับ 6 ลงไปอะไรแบบนี้ ต่อมา expendable anti tank อันนี้แบบเพิ่งได้ buff ไปเมื่อไม่นานมานี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นปืนหนึ่งที่ดีสุดในเกมแล้ว เรียกเอามากองกองดองเอาไว้เลยแบบให้แม่งอยู่กระจายเต็มพื้นไปหมดเลยอ่ะอันนั้นอ่ะจะดีมากเพราะว่าเพื่อนเดินไปเดินมาใช่ไหมเวลามีตัวใหญ่มีไททันออกมา 3-4 ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีปืนพร้อมมาแล้วไอ้พวกบาซูก้านี้ก็คือมีประโยชน์กับเราด้วยมีประโยชน์กับทีมด้วย แนะนำให้ใช้เลยถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกมาแล้วแล้วแบบว่าเรากำลังหาวิธีจัดการไอ้พวกตัวใหญ่อย่างเช่นไททันอะไรอย่างงี้ ต่อมา Recoilless Rifle ก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ได้ buff ไป buff ที่มันเพิ่งได้มาก็คือยิงหัว Charger นัดเดียวตาย แค่นัดเดียวเท่านั้นมองเท่งเลย ส่วนข้อเสียที่นึกออกอย่างหนึ่งก็คือกระสุนน้อยมาก มีไม่ถึง 5 นัดเองมันกระสุนมันน้อยจัดๆเลยอ่ะเพราะงั้นเวลาจะยิงนี่ต้องแบบกะจังหวะดีๆ เป็น sniper Barrett จะว่างั้นก็ได้อ๋อส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องใส่กระเป๋าด้วยใส่กระเป๋ามันไปตลอดเวลา ต่อมาอันนี้จะเป็น flamethrower โคตรโหดเลยเอาไว้ยิงฝูงแมลงอะไรแบบเนี้ยคือแบบยิงเหมือนยิงไบก้อนเลยนะอย่างที่บอกเอาไว้ใช้กับแมลงหลักๆแหละถ้าไปใช้กับหุ่นยนต์นี่มันก็มี damage แต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้กันนะเพราะว่ามันยิงระยะใกล้หุ่นยนต์มันจะสอยเรามองเท่งก่อน ผมคิดว่าเหมาะกับคนที่เล่นเป็นสายยืนอยู่ข้างหน้าเป็นแนวหน้านะเพราะว่าเวลายิงไปเนี่ยมันจะ ทิ้งไอ้เขาเรียกว่าอะไรไฟมันจะติดอยู่ตรงพื้นเห็นปะพวกแมลงที่เดินมามันก็จะเดินมาติดไฟด้วยอะไรด้วย ก็ถือว่า เป็นสายแนวหน้าได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เก็บฝูงศัตรูไอ้พวกแมลงอะไรเงี้ยก็ดีอยู่เหมือนกัน ยิง Charger ก็ตายได้นะอย่างที่บอกแต่ว่าใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน ต่อมาก็คือปืน autocannon ในตำนาน อันนี้ก็จะเป็น support weapon อันดับต้นๆของเกมเลยที่มีคนใช้เยอะมาก แล้วก็เอาไว้ใช้ยิงพวกศัตรูระดับแบบระดับกลางประมาณนี้ ระดับเล็กก็ยิงได้ เพราะว่ากระสุนมันมีความเป็นกระสุนระเบิดนิดๆ ซึ่งเหมือนปืนเนี้ยมันดีไซน์มาให้ใช้ในด่านหุ่นยนต์เลยจะไปยิง Hog ก็ได้ จะไปยิงรถถังก็โอเคเหมือนกันถ้ายิงจุดอ่อนอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเล่นกับแมลงเนี่ยจะเอาไว้ใช้ยิงตัวระดับกลางซะมากกว่านะเป็นกระบอกที่ต้องทำจังหวะดีๆ เพราะมันจะยิงบางทีมันจะยิงเข้าเกาะตรงๆไม่ได้ ปืนนี้มันจะมีกระเป๋ากระสุนของมันที่เราต้องแบกไปเหมือนสะพายเป้ไปโรงเรียนตลอดเวลา แต่มันก็ดีอยู่ตรงที่กระสุนมันเยอะกว่าหลายๆปืนที่ผมเคยเล่นนะ เอาเป็นว่าแนะนำนะถ้าเกิดว่าเราชอบยิงไอ้พวกศัตรูระดับกลางคอยสนับสนุนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีมากใช้เป็น sniper ได้แบบโอเคอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันยิงแม่นใช้ได้อยู่ กระบอกต่อมาเป็น stratagem กระบอกใหม่ ก็จะเป็น Heavy Machine Gun ซึ่งทดลองไปเล่นมาแล้วแบบเล่นไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันสามารถเจาะเกราะระดับกลางได้นิดนึงสังเกตกระสุนมันโคตรใหญ่เลยดูดิเนี่ยกระสุนตอนมันยิงออกไปแล้ว แต่ข้อเสียของมันก็ไม่เบาอยู่เหมือนกัน ข้อเสียใหญ่อยู่เหมือนกัน ก็คือกระสุนมันโคตรน้อยเลย เราเวลาโหลดเนี่ยต้องอยู่กับที่ด้วยเหมือนกับไอ้ machine gun กระบอกแรกที่ผมรีวิวไป แล้วก็มันแบบโคตรนาน เก็บ slot support weapon ไปหากระบอกอื่นมาใช้ดีกว่านะบางที ต่อมาอันนี้โอ้น่าเศร้ามาก็คือ Railgun ของผม ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เอาตรงว่าตอนนี้มันเหมาะกับเอาไว้ยิงพวกศัตรูระดับกลางอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า จะว่าไงมันก็ยังยิงตัวใหญ่ได้ แต่แบบใช้กระสุนแบบเป็น 10 นัดเลยก็ว่าได้นะ เพราะงั้นนี่ไม่ค่อยคุ้ม เมื่อวานผมไปเล่นใช่ป่ะ มีแบบเป็นห้องเลเวล50 กันหมดเลยเล่นระดับ 8 แล้วก็มีคนใช้อยู่ ก็คือแม่งใช้อยู่ได้สักพักหนึ่งแม่งเลิกเลย แม่งแบบเดินไล่เก็บปืนเพื่อนใช้เอา เพราะว่าไอ้กระบอกนี้มันโดน nerf จนแบบว่ามันกากไปแล้วก็ว่าได้นะ เดี๋ยว nerf เดี๋ยว buff อะไรอย่างงี้ เกมนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ เพราะงั้นก็อย่าใช้เลยผมแนะนำนะไอ้ Railgun เนี่ย ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นปืนที่แบบผมชอบที่สุดในเกมและก่อนหน้านี้แบบตอนที่มันยังไม่มีกระบอกใหม่มา ผมจะใช้กระบอกนี้ตลอดนะนั่นก็คือ spear มันเอาไว้ใช้สอยพวกไททันพวก Charger พวกอะไรก็ได้ที่มันเกราะหนาๆตัวใหญ่ไอ้พวกบอสทั้งหลายอะไรแบบนี้ ซึ่งโอเคมันมีปัญหาหนึ่งที่ผมต้องพูดก่อนเลยนั่นก็คือมันไม่ค่อยล็อกเป้า เราต้องแบบกดเล็งค้างแล้วก็มันจะมีเหมือนกับเป้า แล้วก็รอให้มันตีตีรอให้มันแบบล็อกเป้าเป็นสีเขียวก่อน ถ้าเกิดว่ามันไม่ล็อกเป้าเนี่ยกระสุนมันจะไม่ออกจะยิงไม่ได้ เหมือนจะเป็น bug อะไรไม่รู้ อย่างเช่นแบบถ้าเราเดินไปมีรั้วอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอย่างเช่นรั้วเหล็กอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ล็อกเป้าศัตรูที่อยู่หลังรั้วเหมือนกับมันจะมี hitbox ซ่อนอยู่ ถ้ามีโขดหินยืนอยู่ข้างหน้าเราอะไรเงี้ย บางทีมันจะมี hitbox บังแล้วเราจะไม่สามารถเล็งไอ้พวกศัตรูได้ วิธีแก้คือส่ายไปส่ายมาส่ายซ้ายขวาจนกว่าเป้ามันจะติด แต่ถ้าถามว่ามันจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ผมคิดว่ามันก็เหนื่อยอยู่แหละ เพราะงั้นนี่ถ้าบอกถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ลองไปใช้ดู ถ้าเราล็อกเป้าได้แล้วแบบพอยิงออกไปอะไรเงี้ยโอ้โห โคตรสะใจเลยเพราะว่าบางทียิงไททันนัดเดียวตาย มีแค่ไม่กี่กระบอกในเกมนะที่สามารถยิงไททันนัดเดียวตายได้ แบบต้องยิงใส่หัวนะ ถึงจะไม่โดนหัวก็ใช้แค่ 2 นัดเองก็ถือว่าเป็นปืนที่ damage โคตรดีอะต่อมาเรามาดู stratagem แบบเป็นพวกกระสุนที่ลอยลงมาจากบนฟากฟ้ากันบ้างดีกว่า ก็จะเป็นโหมด Orbital Cannon กันก่อนเลย นี่อย่างแรกบอกตรงเลยโคตรกาก แทบจะไม่มีใครใช้เลย แบบถ้าเราดูตามหน้ากระดาษดูตามคลิปที่มันเห็นเนี่ยเออมันก็น่าใช้อยู่นะ มันยิงฝูงศัตรูได้อะไรอย่างนี้ แต่พอไปเล่นจริงเอาจริงๆนะมันไม่มีแมลงตัวไหนแบบยืนโง่อยู่เฉยๆให้เรายิงหรอกนะ มันจะเดินมาหาเราหรือว่าเดินไปเดินมาซะมากกว่า ต่อมาอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย เพราะมันยิงลงมาเป็นกระจายเหมือนโดนแบบกระสุนลูกซองอะไรประมาณนี้ เพราะงั้นเนี่ยพวกแมลงพวกอะไรเงี้ยมันจะตายไวอยู่เหมือนกัน ใช้กับพวกหุ่นยนต์ก็ดีเหมือนกันเอาไปใช้กับพวก Berserker อะไรอย่างงี้ แต่ก็อย่างที่บอกศัตรูส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่กับที่เหมือนในคลิปที่เขาให้เราดู เพราะงั้นก็โอ้ใช้ยากนะ ผมว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่อ่ะ ต่อมาอันนี้เป็นกระสุนระเบิดแหละ แต่จะเป็นระเบิดแบบสุ่ม สมมติเราปาไปใช่ไหมเนี่ยเส้นแดงๆอยู่ตรงกลางใช่ไหมมันก็จะมีระเบิดมาตกในรัศมีวงกลมแบบเนี้ย ถ้าเราลองดูจากในคลิปนะ ก็จะเห็นได้เลยว่าพวกแมลงพวกเนี้ยมีไม่กี่ตัวที่ตายไปเท่านั้นเอง มึงรอเป็นชาติอ่ะกว่าแม่งจะยิงโดนนะ เพราะงั้นนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่ามันอยู่ที่ดวงก็แล้วกัน ถ้ามันโดนเนี่ยมันก็แบบโคตรดีเลย แต่ถ้าไม่โดนนี่ก็เสียเวลาจัดๆ ต่อมาอันนี้ก็คล้ายๆกันนะ Orbital 380 เมื่อกี้มันเป็น 120 ใช่ไหมอันนี้ 380 ระยะมันจะกว้างกว่า แล้วก็มันก็เหมือนกันนะเหมือนกันกับเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ผมคิดว่าเกมนี้มันมีระบบลับซ่อนอยู่นั่นก็คือ มันจะต้องมีสักดอกหนึ่งอะที่แบบมาหล่นใส่หัวผู้เล่นตรงๆเลย หรือถ้าผู้เล่นยืนเป็นกระจุกอะไรเงี้ยก็คือมึงตายยกหมู่อะลองไปใช้ดูถ้าใครดวงดีเนี่ยก็ถือว่าดี แต่ถ้าใครดวงซวยแบบผมนี่ก็คือแบบยิงเป็นชาติก็คือไม่โดนเลย เพราะงั้นนี่ก็แล้วแต่กันแล้วกัน ต่อมาอันนี้ Orbital Walking Barrage อันนี้ผมแนะนำนะ ดีมากเลยดีกว่าไอ้120 กับ 380ซะอีก ถ้าเกิดจะใช้โอ้โหผมแนะนำไม่ใช้อันนี้ดีกว่า มันจะเป็นรัศมีแบบตรงเป็นไม้บรรทัดเลยไอ้ตรงที่เราปาไปแล้วมันก็จะเนี่ยไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรงจากตรงที่เรายืนอยู่ ถ้าเราไปใช้ในด่านหุ่นยนต์เนี่ยสมมติมีป้อมปืนอยู่ตรงเขาลูกนู้นใช่ไหมแล้วก็ปาไปเป็นเส้นตรงแล้วก็ให้ระเบิดมันวิ่งไปเรื่อยๆจนระเบิดไปตกที่ป้อมปืนที่อยู่ในระยะไกล อะไรประมาณนี้เป็นเหมือนกับ sniper ได้แบบหนึ่งอะเนาะต่อมานี้น่าจะเป็นปืนไม่ใช่ปืนเป็น stratagem แบบเลเซอร์ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วก็คือ Orbital Laser ตามที่ในคลิปมันบอกเลย มันจะเป็นเหมือนกับเลเซอร์ติดตาม มันจะมีระบบติดตามอัตโนมัติของมันอยู่ มันก็จะวิ่งเข้าไปหาศัตรูเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรของมัน ถ้าเกิดว่าเราไปปาใส่ objective อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งทำลาย objective ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในด่านหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย ข้อเสียของมันนี่ก็คือ cooldown แม่งนาน รอเป็นชาติเลยกว่าจะเสร็จ แล้วก็มันใช้ได้จำกัดด่านหนึ่งนี่ใช้ได้แค่ 3 รอบเท่านั้นเอง มีข้อจำกัดเยอะ แต่ผมคิดว่าประโยชน์ของมันเนี่ยดีอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นนี่ผมค่อนข้างแนะนำถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกแล้วก็ลองเอาไปใช้ดู ต่อมาอันนี้มันจะเป็น orbital แบบกระสุนติดตาม มันไม่เชิงติดตาม มันเป็นแบบล็อกเป้าดีกว่า เออ ต้องบอกว่าล็อกเป้าเนี่ย สมมติเราปาไปกลางฝูง ไอ้พวกศัตรูใช่ไหมมันจะเล็งไอ้พวกตัวใหญ่เป็นหลักเห็นปะมันจะเล็ง Charger ก่อนอีพวกตัวใหญ่ๆเกราะหนาๆอะไรประมาณเนี้ยแต่อันนี้ก็มีคำว่าแต่เหมือนกันเพราะบางทีมันเป็นเล็งตัวหาอะไรก็ไม่รู้ก็คือแบบเดาใจยากอยู่เหมือนกันนะอันนี้บางทีเลเซอร์มันยิงพลาดได้ด้วยนะแม่งไปติดเขาถ้าถามว่ามันดีไหมผมคิดว่าระดับ7อะไม่เกิน7อะผมว่าดีอยู่เพราะว่าพวกศัตรูตัวใหญ่อะไรเงี้ยยังออกมาไม่เยอะผมคิดว่าระดับ6ด้วยซ้ำยิงตายเสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งแม่งโผล่มาแล้วก็คือแบบมันใช้ไม่ค่อยคุ้มนะพวกตัวใหญ่มันออกมาเยอะเกินต่อมามาดูหมวดพวก Eagle บ้างดีกว่าเป็นหมวดโปรดของผมเลยเพราะว่า cooldown มันค่อนข้างไวก็อันแรกเปิดมาก็กากเลยเพราะว่านี้จะปลดล็อกในเวลแรกๆกันแล้วก็คือ Staffing Run ซึ่งสำหรับการใช้งานของมันเนี่ยก็ตามที่เราเห็นในคลิปเลยก็ถ้าเราเล่นเกมอย่างน้อยหนึ่งรอบเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่า มันไม่มีแมลงหรือว่ามีศัตรูตัวไหนที่มันยืนเรียงแถวเป็นแถวตอนแบบนี้นะเหมือนที่เราเรียนรอดอก็เลยใช้ยากชิบหายแล้วก็ไม่ค่อยโดนศัตรูด้วยถึงมันจะให้ฟรีนี่ผมก็คิดว่าไม่มีใครใช้กันหรอกเพราะว่ามันเล็งยากอะไรอย่างนี้เพราะงั้นก็ข้ามๆไปอันนี้ต่อมาโอ้โหเป็น stratagem ที่ผมชอบสุดในเกมเลยก็ว่าได้มันอารมณ์เหมือนข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวอ่ะเวลาผมนึกอะไรไม่ออกใช่ไหมไม่รู้จะกินอะไรผมก็จะสั่งก็เหมือนกันเนี่ยผมเวลาผมไม่รู้จะเอาอะไรไปผมก็เอาอันนี้ไปนะแล้วก็แม่งแบบโคตรมีประโยชน์เลยจนตอนนี้นี่เอาไปแทบจะทุกเกมเลยก็ว่าได้เพราะว่าอย่างหนึ่งคือโอเคมันยิงพวกฝูงศัตรูได้แล้วก็ระยะมันค่อนข้างกว้างนะแล้วก็สามารถใช้ปิดรูแมลงก็ได้เอาไปยิงถล่มบ้านศัตรูก็ได้เอาไปใช้ยิงไททันก็ได้เอาไปยิงตัวหาอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะแม่งแบบโคตรมีประโยชน์แล้วก็ cooldown ของมันเนี่ยไวมากๆใช้เลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะอันนี้ต่อมาอันนี้ก็ดีเหมือนกันโคตรดีเลยโดยเฉพาะถ้าใครอยากจะฆ่าเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้นะผมแนะนำให้ใช้อันนี้เลยแล้วก็ตอนใช้เนี่ย frame rate มันจะตกแบบระห่ำยำเป็ดมา แต่เอาจริงๆนี่ดีอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราชอบแบบตัวเลข kill ขึ้นมาเยอะๆแบบ 20-30 ตัว kill streak เก็บทั้งฝูงเลยผมแนะนำให้ใช้อันนี้แล้วก็ cooldown มันค่อนข้างไวส่วนข้อเสียที่ผมนึกออกนี่ก็น่าจะมันทำลายพวก objective อะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกเราแบบทำให้เพื่อนหัวร้อนแต่ถึงจะโดนด่าแค่ไหนผมก็ยังหน้าด้านใช้อยู่เพราะว่าอันนี้แม่งสนุกจริงเพราะงั้นแนะนำแล้วกันแต่ว่าต้องแบบทำจังหวะดีๆนะ <laughs> อย่างที่บอกต่อมานี่จะอารมณ์คล้ายๆกับ Eagle Air Strike เพราะว่ากระสุนมันยิงมาแบบคล้ายๆกันเลยแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับกระสุนไฟเป็นเนพาล์มนะมันตกพื้นเนี่ยมันก็จะมีกองไฟขึ้นมาอารมณ์เหมือนไอ้พายุไฟถามว่ามันดีไหมมันก็ดีเฉพาะแมลงเท่านั้นแหละไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเราได้ฟรีอะไรเงี้ยมันก็คุ้มอยู่แต่ว่าถ้าไปใช้จริงๆนี่ผมคิดว่าเอาอย่างอื่นไปดีกว่าอันต่อมาน่าจะเป็นกระเป๋าที่เล่นสนุกที่สุดในเกมนะก็คือกระเป๋า jetpack จะบอกว่าบินมันก็ไม่ใช่นะมันเป็นแบบกระโดดสูงในช่วงเวลาหนึ่งซึ่ง meta ที่คนเขาเล่นกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นในด่านแมลงแล้วก็ไปยืนอยู่บนโขดหินหรือว่ายืนอยู่บนที่สูงๆในเชิงประโยชน์เนี่ยมันก็พอมีเพราะมันทำให้เราเดินไวกระโดดข้ามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะใช้ปืนอย่าง autocannon อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ jetpack ไม่ได้ละเพราะว่าเราต้องใช้กระเป๋าที่มันมีกระสุนของพวกปืนนั้นๆไปเพราะงั้นอันนี้ก็แนะนำยากอยู่เหมือนกันถือว่ากลางๆนะลองไปเล่นดูก่อนต่อมาอันนี้จะเป็น Eagle เป็นระเบิด smoke หรือว่าระเบิดควัน บอกตรงแทบไม่เคยเห็นใครใช้เลย พวกศัตรูไม่เห็นเราก็จริง แต่เราก็ไม่เห็นศัตรูด้วย มันหาจังหวะใช้โคตรยากเลยก็ว่าได้ เพราะงั้นอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นในคลิป ถึงมันจะมีควันมาบังใช่ไหมศัตรูมันก็ยังไม่หยุดยิงเรา มันแบบว่ายิงทุกอย่างที่ขวางในแล้วอะต่อมาอันนี้จะอารมณ์เหมือนกับ orbital ที่มันจะเป็นเล็งเป้าติดตาม มันนึกจะเล็งตัวไหนก็แล้วเรื่องของมันเลยนะ ก็คือแบบเดาใจแม่งยากมากๆ เพราะงั้นอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ต่อมาเป็นระเบิดนิวเคลียร์ Oppenheimer 500 kg เป็น meta อันดับหนึ่งนะตอนนี้เลยก็ว่าได้แบบความยาก 7 ขึ้นไปอะไรเงี้ยต้องเห็นคนใช้อย่างน้อยสักคนนึงอะซึ่งมันก็ดีจริงอะแหละ ยิงไอ้พวกไททันอะไรเงี้ยพวก Charger ส่วนใหญ่ก็ไว้ใช้กับพวกไททันซะมากกว่านะ Charger ไม่ค่อยใช้กันหรอกไททันเนี่ยรู้สึกว่าโดนเต็มๆทีเดียวนี่รู้สึกว่าจะไม่ตายนะเอาจริงๆอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยมันต้องใช้อย่างน้อย 2 นัดอยู่แล้วแหละถามว่ามันดีไหมนี่ก็ดีอยู่แหละเพราะงั้นนี่ผมแนะนำเลยอันนี้ต่อมาอันนี้มันจะเป็น Orbital Precision Strike ก็จะเป็นแบบระเบิดนัดเดียว ยิงลงมาตรงๆแบบแนวดิ่งแบบนี้ มันดีอะไม่ว่าจะไปเล่นด่านอะไรด่านแมลงด่านหุ่นยนต์จะไปทำลาย Objective จะไปยิงไททันก็ได้ cooldown มันก็ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็รัศมีระเบิดเนี่ยมันกว้างกว่าที่เราคิดเอาไว้เก็บพวกฝูงแมลงอะไรอย่างนี้ได้ก็ถือว่าอันนี้นี่ดีผมแนะนำให้ใช้เลย ต่อมาจะเป็นระเบิดแก๊สที่ตกลงมาจากฟากฟ้า อันนี้พูดยากอยู่เหมือนกันเคยเห็นคนใช้เยอะอยู่นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะเอาจริงๆถึง cooldown มันจะไวแต่มันอยู่ไม่นานเลยไอ้แก๊สเขียวเนี่ยแบบไม่ค่อยคุ้มอะอย่างที่บอกต่อมาอันนี้ก็เหมือนกันยิงนอนเป็น EMS เนาะมันจะช่วยให้ศัตรูเนี่ย stun ไปสักแป๊บหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า EMS เนี่ยในเกมนี้มันทำงานยังไง เพราะว่าบางทีมันไม่ได้ stun แบบทันทีเลยอย่างที่เราเห็นในคลิปนี้ควัน EMS เนี่ยมันก็อยู่ไม่นานด้วย เพราะงั้นนี่ไม่ค่อยแนะนำอ่ะผมเคยลองใช้หลายรอบแล้วมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะต่อมาเหมือนกันเป็นระเบิดควันอีกแล้วอันนี้จะเป็นแบบกว้างขึ้นมานิดนึงพวกหุ่นยนต์ก็ยังยิงอยู่เพราะงั้นไม่แนะนำให้ใช้อ่ะไม่ค่อยเห็นมีใครใช้เลย ต่อมาอันนี้เคยเห็นมีคนใช้อยู่เคยเป็น meta อยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้เฉยๆนะมันก็ดีสำหรับด่านแมลงแหละก็คือป้อมปืนอันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูคลิปที่มันมีข้อมูลหลุดออกมาเดี๋ยวมันจะมีป้อมปืนแบบอื่นในอนาคตด้วยอย่างเช่น autocannon มีแบบที่ยิงมาเป็นปืนไฟด้วยแต่ว่าณตอนนี้มีแค่แบบเดียวเอาไว้เน้นยิงพวกตัวเล็กๆหรือไม่ก็ตัวระดับกลางแบบนี้ซะมากกว่า แต่ก็ข้อเสียเนี่ยก็คือเราจะอยู่กับที่แล้วก็ตอนหันเนี่ยหันช้าแบบรอเป็นชาติอะเนี่ยกว่าจะหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยคือถ้าพวกแมลงมันเข้ามาข้างๆใช่ไหมเราก็เสร็จละเรียบร้อยครับโดนแมลงตบตายได้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อะต่อมาอันนี้จะเป็น shield จะเป็นแบบโดมให้เราเข้าไปยืนอยู่ข้างล่างไม่ใช่ข้างล่างอยู่ข้างในมันจะกันพวกกระสุนอะไรเงี้ยไอ้พวก Charger เนี่ยถ้ามันวิ่งมาใช่ไหมมันจะติดโล่เว้ยชนปงแต่ว่ามันสามารถเดินเข้ามาข้างในได้อยู่เหมือนกันนะส่วนไททันเนี่ยตอนที่มันพ่นพิษมันจะพ่นเข้ามาไม่ได้รู้สึกว่าพิษมันจะกระเด้งกลับไปโดนตัวมันแล้วก็ทำให้มันตายได้ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นมีคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันแต่หลังๆนี่ก็คือไม่ค่อยมีใครใช้แล้วเพราะว่าอย่างหนึ่ง มันกลางอยู่ไม่นาน หาจังหวะใช้ยาก ไม่ขอแนะนำเท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าเราไปเล่นในระดับความยากอย่างเช่นแบบ8-9อะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ ต่อมาจะเป็นป้อมปืนเทสลา มันจะยิงพวกศัตรูที่เข้าใกล้ไอ้ป้อมเสานี้ หลักๆไอ้ป้อมเนี่ยเอาไว้ใช้กับแมลงเท่านั้นแหละ ถ้าเพื่อนเราเดินเข้าไปหรือว่าเราเดินเข้าไปอะไรเงี้ยเราก็ตาย เพราะงั้นกลายเป็นว่านอกจากจะดักแมลงแล้วก็ดักพวกกันเองด้วย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถึงในไอ้บอบอลใหม่มันจะมีชุดกันสายฟ้าเข้ามาใช่ไหมมันก็ยังยิงแรงอยู่ดีอ่ะ เพราะงั้นอันนี้ผมบอกตรงว่าไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าถามว่ามันสนุกไหมสนุกนะโดยเฉพาะแบบเวลาที่มันยิงโดนเพื่อนอะไรเงี้ย <laughs> โคตรฮาเลย พูดถึงสนุกนะ อันนี้ก็สนุกใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ของที่เป็น meta อะไรนั่นก็คือกับระเบิดเพื่อนของเรานี่แหละ จะเป็นตัวแรกจะเป็นหนูทดลองแรกเลยที่จะไปเดินเหยียบ เพราะว่ามันมองยากอยู่เหมือนกันนะมาเล่นสนุกเว้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยดีอะเอาตรงผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำหลายคนไม่ค่อยชอบ มันจะไปฆ่าเพื่อนซะมากกว่าฆ่าพวกศัตรูต่อมา supply pack เมื่อก่อนไม่เห็นมีคนใช้เยอะอยู่เหมือนกันแต่สมัยนี้ไม่มีแล้ว meta ที่ดีเนี่ยก็คือแบบใช้กระเป๋านี้แล้วก็ใช้ support weapon ที่มันแบบไม่ได้กินพื้นที่กระเป๋าอย่าง railgun แต่ railgun โดน nerf ไปแล้วนะเราเติมได้ก็จริง แต่มันมีหลายทางนะที่เราจะเอา supply ได้ดีกว่ามาเก็บตรงข้างหลังกระเป๋าเราอะไรอย่างนี้ ต่อมาระเบิด grenade launcher อันนี้แหละผมคิดว่าเอามาใช้คู่กับกระเป๋าไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ได้เพราะว่ามันยิงมันเว้ยไอ้ปืนกระบอกเนี่ยกระสุนมันก็เลยหมดไวยิงพวกแมลงตายแล้วแหละแต่มันสามารถปิดรังรูแมลงแล้วก็ยิงไม่ระเบิดทุกอย่างเอาเจทีบางอย่างอะไม่ระเบิดแต่ว่าเอาไว้แค่เก็บพวกฝูงศัตรูฝูงแมลงอะไรอย่างเงี้ยโคตรมันเลย ต่อมา support weapon ที่ชื่อว่า laser cannon มันก็แบบใช้ยากอะถ้าให้พูดตรงๆแต่ที่ผมชอบก็คือน่าจะเป็นหนึ่งในปืนที่ใช้สนุกที่สุดในเกมแล้วเพราะว่าอย่างหนึ่งเราต้องจัดการกระสุนใช่ไหมแบบเอ้ยไอ้ปืนมันร้อนละรอกระสุนแม่ง cooldown แป๊บนึงอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามีการจัดการเอาไว้เล่นสนุกสนุกมากกว่ากระบอกนี้ ถ้าไว้ใช้งานอะไรเงี้ยผมว่าดูกระบอกอื่นดีกว่า ต่อมานี่เป็นกับระเบิด แต่ว่าจะเป็นระเบิดไฟ เอาไว้ใช้กับแมลงโดยเฉพาะเหมือนกับระเบิดก็ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แหละ แต่แค่เป็นแบบไฟ ต่อมา Guard Dog Rover อันนี้ถ้าใครอยากเก็บ kill อยากเป็น MVP อันดับหนึ่งในห้องที่แบบมี kill 400 500 kill เนี่ยให้ใช้กระเป๋านี้เลยครับ เพราะว่าแม่งโหดสะใจมาก แล้วก็บอกก่อนเลยข้อเสียของมันก็คือยิงโดนตัวเองบ่อยมาก ถ้ามีใครมาขวางหน้าวิถีกระสุนมันแม่งก็ยิงตายเรียบหมดอะโดยเฉพาะเพื่อนนะ แต่ว่าสนุกมากโหดจัดๆไอ้ป้อมปืนเนี่ย แล้วก็กระสุนมันไม่จำกัดเว้ย รู้สึกว่ามันจะมี cooldown อยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันยิงไปสักพักหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรกระสุนมันจะร้อนอะไรเงี้ย มันก็จะกลับมาที่กระเป๋าข้างหลังเรา แต่ว่ากลับมาแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับมาบินแล้วก็มาช่วยเรายิงอะไรอย่างงี้แหละ เพราะงั้นนี่ใช้ดีมาก อันนี้ผมแนะนำเลย ต่อมาเฮ้ย อันนี้บอกตรงเลยว่าโคตรกาก ไม่มีใครเคยใช้อ่ะ จากที่เกมบอกอ่ะ มันสามารถกันกระสุนได้เป็นพวกกระสุนทั่วไปนะ ไม่ใช่กระสุนจรวดอะไรอย่างงี้ แต่พอไปใช้จริงๆใช่ไหมศัตรูมันจะอยู่แบบกระจายกันเว้ย มันก็ยิงตรงข้างๆเราเนี่ยที่ไม่มีโล่บังเห็นป่ะ อย่าใช้เลยอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำจนกว่าเขาจะ buff แบบให้การระเบิดได้ หรือไม่ก็ให้มันใหญ่กว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้ไม่คุ้ม ต่อมาเป็นปืน support weapon อีกหนึ่งกระบอกที่เล่นสนุกที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้นั่นก็คือ Arc Thrower ก็เป็นปืนที่จะทำให้เพื่อนหัวร้อนได้อยู่เช่นกัน เพราะว่ามันจะกระสุนจะเด้งเห็นไหมจะเด้งจากตัวหนึ่งไปโดนอีกตัวหนึ่งก็ถ้าเพื่อนยืนอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็ RIP ครับ แต่ damage มันดี พอจะยิงไอ้พวกตัว Heavy Armor พวก Charger อะไรอย่างงี้เข้าอยู่ แต่ถ้าถามนะ กว่ามันจะตายเนี่ย ใช้เวลา 3-4 ชาร์จได้มั้ง เพราะงั้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เอาไปยิงพวกตัวเล็กอะไรเงี้ยดีสุดละ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือกระสุนไม่จำกัดเว้ย ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ด่านแมลงอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าหุ่นยนต์ไม่ค่อยมีใครไปใช้เท่าไหร่นะ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ใช้กระบอกนี้ผมก็แนะนำต่อมาปืนเลเซอร์กระสุนระเบิดแบบไม่จำกัดที่น่าจะ OP เป็นระดับต้นๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็เพิ่งอัปเดตมาเมื่อไม่กี่วันก่อน จริงผมเคยรีวิวไปแล้วก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่ว่าดีอ่ะเอาไว้ใช้ยิง Objective ก็ได้ ปิดรูแมลง ยิงพวกตัว Heavy อย่างพวก Hog Titan พวก Charger อะไรเงี้ยสบายครับปืนมันน่าจะโดน nerf เร็วๆนี้แหละเพราะงั้นก่อนใช้ก็มาดูข้อเสียก่อนเลยนั่นคือเนี่ยมันจะมีเหมือนกับ delay ก็จะเป็นปืนเลเซอร์อีกหนึ่งกระบอกนะ อันนี้จะเป็น LAS 99 ถ้าเป็นเลเซอร์ยิงออกมาเป็นเส้นตรงเมื่อกี้จะเป็น LAS 98นะเนาะกดยิงค้าง ถ้าใช้เมาส์เนี่ยก็กดเมาส์ค้างก่อนกระสุนมันจะออกก็กดค้างไปเรื่อยถ้าเกิดจะ cancel ก็คือปล่อยเมาส์ปืนมันจะ cancel ให้เอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ มันจะรอโหลดค่อนข้างนาน แต่ถ้าเราเล่นในด่านที่เป็นหิมะ ด่านที่มันเย็นๆอะไรเงี้ย ปืนมันจะโหลดไวมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะ ปืนไม่กระสุนไม่จำกัด โคตรโกงเลยในตอนนี้ผมก็หยิบไปใช้ทุกรอบอะเพราะว่าแม่งเล่นสนุกดี โดยรวมใช้สนุกแล้วก็แนะนำเลย เดี๋ยวถ้าใครสนใจรีวิวเต็มเนี่ยก็ไปดูคลิปที่ผมรีวิวปืนกระบอกนี้แล้วก็ได้ ต่อมา shield ก็คือกระเป๋า shield ตามที่เราเห็นน่าจะเป็นกระเป๋าที่ดีที่สุดในเกมในตอนนี้แหละในภาพรวม เพราะว่าในแบบเล่นด่านพวกหุ่นยนต์อะไรเงี้ยเราจะชอบโดนจรวดมาหลอยเราบ่อยอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะงั้นนี่มันจะช่วยทำให้เราไม่ตาย แล้วก็เล่นด่านแมลงก็ช่วยได้เหมือนกันนะ พวกแมลงมันจะตบเราไม่ตาย แล้วก็แบบทำให้เราถึกขึ้นอ่ะ ยังไม่มีอันอื่นมาแทนที่ได้ ก็ผมแนะนำให้ใช้ไปก่อน อันนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะใช้อะไร ต่อมามาดู stratagem แบบสายป้อมปืนกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นป้อมปืนแบบแรกที่เราได้ปลดล็อกกันมาเลย เอาตรงนะ ไม่แย่เลยอันนี้เอาไปใช้เล่นกับพวกแมลง มันยิงดีมากๆ ข้อดีที่ผมชอบเนี่ยก็คือมันจะอยู่เป็นเพื่อนเราค่อนข้างนาน อัปเกรดเนี่ยผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าจะใช้พวกป้อมปืนเนี่ยให้อัปเกรดก่อนตรง chip module อะไรอย่างเงี้ย อัปเกรดให้กระสุนมันเยอะ แล้วก็ให้เลือดมันเยอะมากขึ้นเนี่ย มันอยู่เป็นเพื่อนเราได้แบบ ถ้าเป็นป้อมปืนอื่นเนี่ยมายิงแป๊บเดียวพอกระสุนหมดใช่ไหมมันก็จะกลับลงหลุมของมันไปทิ้งเราไว้ให้อยู่ลำพัง ต่อมาไอ้เป็น Gatling Sentry ซึ่งหลายคนบอกว่าอันนี้มันดีกว่า แต่ข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเนี่ยขนาดแม่งยิงอีตัวเล็กๆพวกเนี้ยแม่งใช้กระสุนไปกี่นัดก็ไม่รู้เนี่ยแม่งอัดแบบเต็มที่เลยแป๊บเดียวมันก็กลับลงหลุมแล้วก็ทิ้งเราไว้แล้วเอาไว้ใช้ทำจังหวะซะมากกว่า มันสามารถ friendly fire เราได้ก็คือถ้าเราไปยืนขวางกระสุนมันก็ระวังไว้ด้วย แต่โดยรวมกระบอกนี้มันไม่ได้แย่อะไรเลย ผมหวังว่ากระสุนมันจะเยอะกว่านี้เท่านั้นเอง ต่อมาป้อมปืนคกในตำนานที่หลายคนเขากลัวกัน มันจะเป็นปืน mortar มันจะยิงขึ้นฟ้าแล้วก็วิถีกระสุนจะตกลงมาตรงใส่พื้นดิน ซึ่งเอาไว้ใช้กับพวกไอ้ด่านหุ่นยนต์อะไรเงี้ยดี ยิงเพื่อนดีด้วยอย่างที่บอก ถ้าถามว่าจะแนะนำดีไหม ผมว่าเอาไว้ใช้กับพวกด่านหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้ซะมากกว่า เพราะว่าหุ่นยนต์มันไม่ค่อยเข้าใกล้เราสักเท่าไหร่ ยกเว้นในพวกที่มันถือดาบมาไล่ฟันเรานะ เราต้องคุยกับเพื่อนก่อนอะว่างั้นเถอะ โดยรวมมันใช้ดีอยู่เหมือนกันนะอันนี้ ต่อมาโคตรกากเลย ผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือเปล่า จากที่เราเห็นในคลิปนะจังหวะยิงมันจะแปลกๆเห็นป่ะแปะแปะแปะเนี่ยแล้วมันหยุดแบบไม่รู้มันหยุดอะไรของมันอะพวกแมลงมันก็เดินเข้ามาตบเราตายแล้วนะโอเคถึงข้อดีของมันเนี่ยจะดีกว่าไอ้ปืนเลเซอร์ตรงที่มันไม่ค่อย friendly fire แล้ว แต่ข้อเสียที่ผมยังงงๆกับมันก็คือทำไมมันเว้นจังหวะการยิงนานเหลือเกิน แล้วก็ถึงมันจะยิงแค่ไม่กี่ตัวแต่มันก็ชาร์จนาน อันนี้ผมก็เลยแบบงงๆว่าทำไมมันกากอย่างว่าไอ้ป้อมมันนี้เพราะงั้นอาจจะต้องรอแม่ง buff อ่ะหรือไม่ก็อย่าไปใช้เลยอีกอย่างผมชอบหยิบผิดด้วยสลับกับไอ้ปืนเลเซอร์เพราะว่าไอ้โลโก้มันคล้ายๆกัน ต่อมาก็มาดูป้อมปืนนี้ autocannon โคตรดีเลย น่าจะเป็นป้อมปืนอันดับต้นของเกมเลยที่ดีมากๆนะ ยิง Charger ก็ได้ยิงไททันก็ได้ มันจะชอบไปเล็งพวกตัวเล็กๆเว้ยแน่นอนข้อเสียของมันคือกระสุนหมดโคตรไวเนี่ยกระสุนแม่งใหญ่เบอร์ขนาดนี้ ถ้าเราทำจังหวะดีแล้วก็หาที่วางมันดีอ่ะป้อมนี้โคตร perfect เลย ต่อมานี่จะเป็นป้อมยิงจรวด มันก็คล้ายกับ autocannon เมื่อกี้นี้เหมือนกันนะก็คือแบบมันต้องทำจังหวะดีๆ เอาไว้ใช้ยิงพวกตัวใหญ่ยิง Charger หรือว่ายิงไททันโดยเฉพาะพวกไททันเนี่ยผมว่าใช้นี่ดีมากๆ เดี๋ยวนึกจะไปยิงตัวเล็ก เดี๋ยวนึกจะไปยิงตัวใหญ่ ไททันกำลังวิ่งไล่ขยี้ผมมันก็ไม่เคยยิงสักรอบหนึ่งนะ ผมคิดว่ามันใช้สนุกดี แต่ความเป็นประโยชน์ของมันนี่บอกยากแล้วแต่อารมณ์ของมันอะต่อมาอันนี้น่าจะเป็นป้อมปืนที่ดีที่สุดในเกมแล้วนั่นคือป้อมปืน EMS เป็น EMS แบบเดียวที่ผมแนะนำให้ใช้ในเกมนี้เลยนะตอนนี้นะถ้าเราอัปเกรดด้วยนะ เป็นป้อมปืนที่อยู่เป็นเพื่อนเราได้เป็นระยะเวลาโคตรนาน แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งแน่นอนนะ มันไม่ฆ่าเพื่อนเว้ย ประโยชน์ของมันนี่ก็คือแบบมันจะช่วยทำให้ศัตรูมันหยุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราชอบเล่นป้อมปืนเนี่ยเอาไปใช้กระบอกนี้ทุกรอบอะคุ้ม ต่อมาอันนี้เป็น stratagem ที่ไม่เก่าเลยก็คือใหม่มากก็คือไอ้เจ้าหุ่นยนต์ Exosuit นี่แหละ ผมทำคลิปรีวิวเต็มไปแล้ว แต่พูดโดยรวมนะ สนุกดีโดยภาพรวมนะมันเอาไว้จัดการพวกฝูงแมลง แล้วก็เอาไว้ยิงถล่มรังแมลงอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า ให้อารมณ์เหมือน Armored Core หรือว่า Warhammer 40K สนุกจัดๆเลย โดยเฉพาะผมเนี่ยผมชอบมาก ถ้าให้ชัวร์สุดนะ จากที่ผมพูดเน้นย้ำไปหลายๆรอบก็คือไปลองเล่นดูก่อน แล้วก็ถึงบางอันจะไม่ได้อยู่ใน meta อะไรอย่างเงี้ยก็ระวังให้ดี <laughs> ถ้าเราใช้เนี่ยบางทีถ้าหัวห้องมันแบบเข้มๆหน่อยมันก็จะเตะออกได้ นอกจากจะทำให้เราลำบากแล้วทำให้ทุกคนในทีมลำบากด้วย แล้วก็เราจะเสียเวลาเปล่า ถ้าเกิดว่า quest มันไม่ผ่าน ระวังไว้ด้วยแล้วกัน เพราะงั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะครับ ถ้ามีความเห็นไงก็คอมเมนต์มา ตอนนี้ขอตัวไปก่อน ไปละ เจอกันคลิปหน้า